สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเจอตู้ แช่เนื้อนะครับตู้แช่แข็งนะครับ ตู้แช่แข็ง ตู้แช่เนื้อหรือตู้คล้ายๆ ตู้ไอศครีมนะครับ ตู้ฝาหน้า นะครับ วันนี้วันนี้ตัวนี้มันมีปัญหาอะไรเหรออ่ะเอาไม้เกตออกเลย มันมีปัญหาอะไรเหรอตู้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตู้แช่ฟิตตู้แช่แข็งนะฮะ คืออาการของมันนะครับคือ คอมเพรสเซอร์สตาร์ทปกตินะครับสตาร์ทยังไงก็คือเราเอาเกจวัดนะครับเข็มขึ้นน้ำยาปกตินะครับยี่สิบ สิบห้าปอนด์นะครับแล้วแต่เราจะเติมประมาณนี้นะครับค่าของคอมเพรสเซอร์นะฮะ แล้วเรามาจับตัวนี้ปุ๊บคอมเดินสั่นปกตินะครับสั่นปกติเราแตะเบาๆสั่นคอมเดินมันจะสั่นตึ๊ดๆๆแต่ทีนี้อาการของมันคือไม่เย็นนะครับไม่เย็นไม่เย็นพัดลมอ่าคอมสตาร์ทปกตินะครับ แต่ทำไมตู้ไม่เย็นนะฮะตู้ไม่เย็นอ่ะเดี๋ยวเรามาสังเกตกันง่ายๆนะครับหนึ่งอย่างที่ผิดปกติเกินไปนะครับสำหรับ น้ำยาไม่ขาดคอมเดินนะครับแต่ตู้ไม่เย็นนะครับตู้แช่แข็งไม่เย็นตู้ฟิตไม่เย็นนะครับหรือ อ่าตู้แช่อะไรต่างๆนะครับ มันอาการเหมือนกันหมดนะฮะอาการเหมือนกันหมดอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเช็คคร่าวๆนะครับที่ว่าไม่เย็นนะครับถ้าสมมุติว่าอะไรปกติทุกอย่างหมดนะครับไม่ว่าจะน้ำยาไม่ว่าจะพัดลมนะครับไม่ว่าจะคอมเพรสเซอร์เดินปกติทุกอย่างน้ำยาไม่ขาดนะครับแต่ทำไมไม่เย็นอ่ะอย่างที่หนึ่งเรามาดูคอมเพรสเซอร์ก่อนนะครับร้อนผิดปกติไหมเนี่ยนะครับ อุ้ยแตะแทบไม่ได้เลยนะฮะ ร้อนจี๋เลย วางนิ้วไม่ได้เลยฮะร้อนแตะร้อนมากนะครับนี่ครับคืออาการที่หนึ่งคอมมันอั้น นะครับคอมมันอั้นนะฮะคอคอมมันอั้นมันทำงานหนักนะครับมันก็จะร้อนจี๋เลยเพราะว่ามันไม่ได้ระบายออกเพราะว่าแล้วพอมันเดินไปสักพักหนึ่งนะฮะถ้ามันอั้นมากคอมก็จะน็อกนะครับคอมก็จะน็อกคอมน็อกคืออะไรเราเสียบปลั๊กอยู่ นะครับไฟติดปกติในตู้นะครับแต่คอมเพรสเซอร์มันไม่เดินนะครับนะฮะพูดภาษาง่ายๆภาษาศัพท์ช่างคือคอมน็อกนะฮะ มาส่วนใหญ่ละอย่างที่สองเรามาดูตัวไหนอ่ะ พูดง่ายๆตัวนี้เป็นท่ออัดนะครับ นี่นะครับ มันต้องร้อนนะครับมันต้องร้อนท่อนี้จะต้องเย็นนะครับท่อนี้จะต้องเย็นนะครับท่อนี้จะต้องเย็น แต่ท่อเนี่ยกลับกลายมาเป็นท่อร้อนแทนนะครับก็คือระบบมันมีปัญหาพูดง่ายๆระบบตันนะครับระบบตันเส้นแคปพิว เส้นเล็กๆเส้นหัวฉีดมันเนี่ยนะครับเส้นหัวฉีดที่มันเข้าไปฉีดเนี่ย มันไม่เย็นนะครับปกติเส้นนี้ต้องเย็นนะครับต้องเย็นตรงนี้จะมาอุ่นๆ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 พอมันมาเข้าท่อเส้นหัวฉีดเนี่ยมาเข้าเส้นฉีดเนี่ยครับเห็นไหม มันมันมาบีบมาบีบและรีดเข้าตรงนี้เราเป็นขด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 มาบีบมารีดเข้าตรงนี้จะต้องขึ้นน้ำแข็งตรงนี้จะต้องเย็นเจี๊ยบเพราะว่ามันต้องฉีดเข้าไปข้างในนะครับแต่ตอนนี้อาการของมันคือไม่เย็นเลยนะครับไม่เย็นไม่เย็นเลยคือพูดง่ายๆคือระบบตันนะครับตันตันจากสาเหตุใดหนึ่งอย่างตันเถอะขี้ตะกันตันน้ำยา ตันต่างๆที่เราทำนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ตัดต่อท่อใหม่อะไรต่างๆมันจะเป็นเศษขี้ตะกอนขี้ขี้ผงเข้าไปตันนะครับมันก็จะเกิดทำให้ตันและตู้ไม่เย็นได้นะตันเกิดจากตรงไหนบ้างนี่ครับคือ dryer นะครับ dryer หรือ spanner แล้วแต่คนจะเรียกนะครับแล้วแต่คนจะเรียกนี่นะครับคือถ้วยอันนี้นะครับมันจะมี อันบนจะเป็นท่อใหญ่อันล่างจะเป็นท่อเล็กเห็นไหมจะเป็นแบบเส้นแคปพิวนะครับมันมีหัวมีหางของมันอยู่แล้วนะฮะตามลูกศรนะครับตามลูกศรใส่ตามลูกศรนะครับตัว dryer หรือ cap tube ตัวนี้มันจะอ่าตัว dryer หรือ spanner ตัวนี้มันจะมีลูกศรบอกนะครับลูกศรทิ่มลงนะครับคือฉีดออกไปนี่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องทำการเปลี่ยนครับทำการเปลี่ยนแต่ทำการเปลี่ยนทำยังไงเราต้องปล่อยน้ำยาออกก่อนคือตอนนี้เรายังไม่ได้ปล่อยน้ำยาออกนะ นะครับเอาเกจมา น้ำยายังอยู่ที่เกจอยู่นะครับเห็นไหมฮะเข็มยังขึ้นอยู่ศรก็ยังใส่อยู่แต่ทำไมน้ำยาไม่ออกโอ้โหออกน้อยมากเลยครับเนี่ยออกเบาๆเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับมีการพุ่งออกเนี่ยฮะ คือระบบมันตันนะครับระบบมันตันแต่มันตันตรงไหนเราอย่าเพิ่งเป่านะครับเดี๋ยวอาจจะระเบิดได้นะครับเกิดอันตรายได้ครับฮะดีดใส่นิ้วเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหม เนี่ยมันตันนะครับแล้วมันก็หยดลงมาเห็นไหมเราต้องล้างระบบนะครับล้างระบบ เราต้องล้างละเพราะว่าข้างในมันตันมากเลยนะครับนี่เราต้องล้างด้วยน้ำยา เอฟ สิบเอ็ด นะครับอันตรายนะครับ ติดไฟง่ายนะฮะแล้วเข้าตานี่แสบเลยครับอันตรายครับเราต้องล้างระวังดีๆนะฮะล้างน้ำยาด้วย เอฟ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไดอ่าเปลี่ยน dryer หรือ spanner ตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการล้างระบบนะฮะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกว่าเทคนิคคร่าวๆตู้ ไม่เย็นเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับก็คือ มันต่างๆนานาหลายอย่างเราต้องหัดวิเคราะห์เป็นนะครับวิเคราะห์เป็นนะฮะคือตัวนี้ใช้ได้ปกติหมดทุกอย่างนะครับแต่แค่ไม่เย็นนะครับไม่มีอะไรเสียนะครับนอกจากระบบตันกับตัวนี้ตันนะครับเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนอ่าลองดูตัวใหม่มาสิเอาตัวใหม่มาให้ท่านผู้ชมดูหน่อย อ่าอยู่ในลังอ่ะอยู่ในกล่องชั้นไฟอ่ะ รอแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวจะไปหยิบตัว spanner ตัวใหม่มาให้ดู นะฮะ แล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับแต่ทีนี้ถ้าเราตัดต่อเราจะตัดนะครับเราต้องเอาน้ำยาออกนะครับเช็คน้ำยาออกให้ดีแล้วบางทีเราเอาน้ำยาเข็มปล่อยน้ำยาออกตรงหัวสอนแล้วนะครับยังมีน้ำยาตันอยู่ในนี้นะครับเราต้องหาตัดที่ต่างๆนะครับระวังนะครับเพราะว่าบางอย่างมันตันน้ำยามันอาจจะคาอยู่ นะครับตัวนี้นี่เอาตัว เล็กกว่านี้มีไหม มีมีมีอยู่ในไอ้กล่องอะสีเหลืองอะนะฮะ เราจะต้องเช็คให้ดีนะครับว่าตรงไหนมันตันบ้างนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเป่าตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวเราปล่อยน้ำยาออกก่อนนะฮะปล่อยน้ำยาเดี๋ยวเราเช็คให้ชัวร์ก่อนว่าไม่มีตรงไหนตันแล้วนะครับถ้าไม่มีตรงไหนตันแล้วเราก็เริ่มเอา ตัวแก๊สนะครับถังแก๊สมาเป่าตัว spanner ตัวนี้ออกนะครับ แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราจะไม่ใช้ละเดี๋ยวเราจะย่นคลายตรงนี้ออกคลายตรงนี้ออกเพราะว่าตรงนี้มันเป็นขดขดด้วยกาวขี้หมาเดี๋ยวเราจะดึงมาแล้วเราจะมาเสียบใส่ spanner นี้แทนนะครับมาเสียบใส่แทนเราจะไม่ต่อเยอะนะครับเราจะไม่ต่อเยอะเหมือนตรงนี้นะครับพอต่อเยอะมันก็จะทำให้ ให้อ่าเอากล่องมา มีกล่องไหมไม่มีใช่ไหมอ่ะจะเป็นแบบนี้นะครับตัวของใหม่โอ้ยเหี้ยให้เลอะเลยมือนิ้ว เป็นแบบนี้นะครับ ใส่ตามเดิมครับนะครับมันจะมีลูกศรบอกนะฮะจะมีลูกศรบอกนะครับตัวนี้มีไหมเอ่ย อ่ะตัวนี้ไม่มีนะครับแต่ยังไงก็ต้องใส่ตามทางมันอยู่แล้วนะครับเพราะท่อใหญ่ท่อเล็กนะฮะมันคนละขนาดกันอยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวเราล้างระบบก่อนล้างระบบเสร็จแล้วเราทำการเปลี่ยนตัวนี้ นะครับแล้วก็แว็กเดินเครื่องปกตินะฮะแล้วเราก็เติมน้ำยาไปตามที่เราต้องการนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวถ้าทำเยอะมากเดี๋ยวมันจะยาวมากนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะทำนานอยู่ครับในการตัดต่อท่อแล้วก็ล้างระบบนานมากนะครับจะเป็นชั่วโมงนะฮะ ก็วันนี้เลยจะมาบอกคร่าวๆนะครับตัว ระบบตันมีอะไรบ้างก็เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็มีสิทธิ์ตันได้นะนะครับอันนี้ก็มีสิทธิ์ตันได้แต่ถ้าจริงๆแล้วอ่ะเรามีของเลยของใหม่เลยอ่ะเส้นหนึ่งอ่ะประมาณห้าสิบบาทหกสิบบาทเนาะแปดสิบบาทประมาณนี้นะครับแล้วแต่ร้านค้านะครับถ้าง่ายๆนะถ้าว่าเส้นมันเล็กอ่ะเปลี่ยนเลยก็ดีนะครับเปลี่ยนเลยก็ดีเราเป่าตัวนี้ออก นะครับแล้วก็เปลี่ยนขดนี้เลยนะครับแต่ถ้าเราไม่มีจริงๆหาไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราลองล้างดูแล้วลองใช้ของเดิมดูเอาแล้วกันนะครับประมาณนี้ครับระบบตันนะครับส่วนใหญ่ถ้าตันอ่ะพูดง่ายๆเลยจะมีอันนี้เส้นนี้นะครับเส้นหัวฉีดนะครับเส้นแคปพิวกับตัว spanner หรือ dryer นะครับตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนเลยแล้วเราก็ทำการล้างระบบตัวนี้ก็จะใช้งานได้ปกติครับประมาณนี้ครับกับตู้แช่แข็งนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็อาจจะพอได้ความรู้เล็กๆน้อยๆกันไปอีกนะครับถ้าใครอยากรู้อยากสอบถามอะไรมาลองทักข้อความมาได้ครับยินดีตอบทุกคำถามครับสวัสดีครับ